สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอข้าวยำน้ำปลาร้านะคะ ข้าวยำน้ำปลาร้าก็จะมีกะทิกระป๋องเล็กนะคะใช้กระป๋องเล็กนะคะ กะทิ น้ำปลาร้ากะทิแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ เราจะมาเคี่ยวกะทิกับน้ำปลาร้าก่อนนะคะ เราจะมาทำซอสอันมาทำน้ำปลาร้าก่อน ก่อนอื่นแล้วก็ จะมาใส่กะทิลงไปกันเราจะมาเคี่ยวกะทิก่อนนะคะเคี่ยวกะทิกับน้ำปลาร้าก่อนจ้ะ ใส่กะทิลงไปนะคะ รอกะทิเดือดก่อนจ้า เรามาเคี่ยว เคี่ยวกะทิกับน้ำปลาร้าสองอย่างนะคะ ข้าวยำน้ำปลาร้าจ้าวันนี้ทำข้าวยำน้ำปลาร้าให้ดูนะคะ สูตรง่ายๆจ้า เดี๋ยวเคี่ยวอันนี้น้ำปลาร้าก่อนเดี๋ยวจะมาดูเครื่องต่างๆนะคะ เราให้น้ำปลาร้าเดือดก่อนไอ้กะทิเดือดก่อน เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าลงไปให้มันแตกมันก่อนนะคะ รอให้มันแตกมันก่อนจ้า ข้าวยำน้ำปลาร้าสูตรง่ายๆนะคะ ลองไปทำกินดูนะคะ พอกะทิเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่ประมาณนี้นะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจ้ะเคี่ยวจนกว่าจะได้ที่นะคะ หอมมากเลยจ้ะ ข้าวยำน้ำปลาร้า ชิมดูก่อนนะคะ รสชาตินัวมาก รสชาติออกมันๆ เค็มๆมันๆ ไม่เค็มมาก โอเคพอประมาณนี้ได้ที่แล้วก็ปิดไฟนะคะ เทใส่ถ้วยไว้ กะทิกับน้ำปลาร้าเราเคี่ยวไว้แล้วนะคะเดี๋ยวพักไว้ก่อน เรามีข้าวสวยเตรียมไว้นะคะข้าวสวยหนึ่งจานข้าวสวยหนึ่งจานนะคะเตรียมไว้นะคะ เรามีปลาทอดด้วยจะกินกับปลาทอดนะคะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เครื่องของเราก็จะมี อ่าพริก พริกขี้หนูหอมแดงใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้แล้วก็จะมีผักก็จะมีอ่า ถั่วถั่วฝักยาวนะคะแล้วก็มีหอมเจียวทอดหอมเจียวทอดด้วยนะคะสำหรับโรยหน้าจ้าเรามาทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาหั่นตะไคร้ก่อนจ้าตะไคร้ใส่ สองต้นเล็กๆ หั่นตะไคร้ก่อนนะคะ ซอยตะไคร้บางๆ โอเคประมาณนี้ จากนั้นก็ซอยหอมแดงซอยหอมแดงนะคะ หอมแดงสองหัว ทำเยอะทำน้อยแล้วแต่นะคะ ขยำขยำก่อนให้มันแตกออกจากกันก่อน โอเคจากนั้นแล้วก็ มาซอยอ่าใบมะกรูดซอย สามใบสองสามใบแล้วแต่นะคะ ใบมะกรูดซอย ใบมะกรูดซอยใส่นิดหน่อยนะคะ ใบมะกรูดซอยได้แล้ว จากนั้นเราก็จะมา หั่นพริกนะคะ พริกขี้หนูซอย ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยหน่อยนะคะ อันนี้ชอบเผ็ดๆจ้ะ ใส่พริกขี้หนูซอย พริกขี้หนูซอยหกเม็ด เป็นคนกินเผ็ดนะคะ ใครกินเผ็ดไม่ได้ก็ ใส่น้อยหน่อย สำหรับเด็กก็อาจจะไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกให้ก็ได้นะคะ อ่า เรามีเครื่องอันนี้แล้ว เรามีมะนาว เราจะใส่มะนาวด้วยนะคะ เรามีถั่วฝักยาว เดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อน อ่า ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด ใบมะกรูด พริก ตามด้วยถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวซอย ข้าวยำน้ำปลาร้าจ้า เมนูนี้ก็หลายคนยังไม่เคยกินนะคะ เมนูนี้ลองดูนะคะ เมนูนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่รู้จักนะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะมีมะนาว เราต้องบีบมะนาวมะนาวด้วยนะคะ ใส่น้ำมะนาวด้วย เราจะบีบน้ำมะนาวไปด้วย ประมาณนี้ โอเค เรามาเริ่มยำกันเลยจ้า โอเค เครื่องเราเตรียมแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมีข้าว เราจะมีข้าวนะคะ จากนั้นเราใส่เครื่องลงไป ใส่เครื่องลงไป ตะไคร้ซอย โรยเข้าไปนะ ตะไคร้ซอย หอมแดงซอย โรยเข้าไปจ้า หอมแดงซอย ใบมะกรูดซอย โรยลงไปนะคะ ใบมะกรูดซอย พริกขี้หนูซอย ใส่ลงไปนะคะ พริกขี้หนูซอย จากนั้นตามด้วยถั่วฝักยาวที่เราซอยไว้นะคะ โรยลงไปเลยจ้า โรยลงไปแบบนี้นะคะ โรยลงไปเลยจ้า จากนั้นเราจะมาราดน้ำปลาร้ากับกะทิที่เราเคี่ยวไว้ตะกี้นี้นะคะ น้ำปลาร้ากับกะทิ ถ้าไม่พอเค็มก็เติมเติมน้ำปลาลงไปนะคะ โอเคเราก็ราดลงไปจ้า ราดลงไปแบบนี้นะคะ ชอบเท่าไหร่ก็ราดเท่านั้นนะคะ ข้าวยำน้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้ายังเหลือนะคะเนี่ยยังเหลือ จากนั้นเราก็บีบมะนาว บีบมะนาวเข้าไปนะคะ บีบมะนาว บีบมะนาวเข้าไป โอเค จากนั้นก็ใส่หอมเจียว ใส่หอมเจียวโรยหอมเจียวเข้าไปนะคะ โรยหอมเจียวเข้าไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวยำน้ำปลาร้าจ้ะ ข้าวยำน้ำปลาร้าเวลากินก็คลุกเข้าเข้ากันนะคะคลุกเข้าเข้ากันแล้วก็มาชิมดูนะคะ ใครชอบชูรสก็ใส่ชูรสใครไม่พอเค็มก็ใส่น้ำปลาร้าไอใส่น้ำปลาเข้าไปนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูง่ายๆจากข้าวยำน้ำปลาร้าจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ